มาแล้วจ้าพี่คีมาแล้วไปเที่ยวกลับมาแล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันย้ายกองสับปะรดนะคะ อ้อมมาทางนี้ลูก มาใกล้ๆร่วมในที่จอดรถโอ้โห วันนี้มีคุณพ่อโดโดร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นำทีมโดยนะคะควานแอดนะคะ ออกมาทีละจึ้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกชายเนาะช่วยกันนะคะ นะคะลูกใกล้แล้วใกล้แล้ว ร่วมด้วยช่วยกันนะคะโอ้ยนี่อยากช่วยเหมือนกันเหรอทางนี้ อาคีมดาวก็อยากช่วยนะคะ โอ้เยอะเหมือนกันนะคะแม่นะคะ <laughs> อะไรลูกเข้าไม่ได้บอก มาดูพ่อโด โอ้ลมแรงนะคะลมแรงโบกมือทักทาย FC หน่อยค่ะ ไม่ได้ยินเลยฮัลโหลดังๆ
ดูได้สองต้น
โดโดได้สองต้น นะคะ อย่าลืมให้รางวัลพ่อดีเด่นด้วยนะคะ อย่าลืมให้รางวัลคุณพ่อดีเด่นนะคะพ่อโดโดนะคะร่วมด้วยช่วยกันกับพ่อควานนะคะช่วยกันย้ายกองสับปะรดนะคะ มาอยู่โซนนี้นะคะ จอมขวัญว่าไงลูกช่วยพ่อไหมโอ้จอมขวัญเพิ่มพลัง จอมขวัญเพิ่มพลังแล้วนะคะ โอ้ลมแรงนะคะแม่ลมแรง เรียกลูกดีจังเลย อันไหนพ่อโดมาดูพ่อโดค่ะ หอบพอได้กับเขาไหมนะได้กี่ต้น เสียเชิงคุณพ่อลูกสามเลย เสียเชิงคุณพ่อลูกสามเลยหอบได้น้อยจังเลย แต่ก็สุดยอดนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเป็นการช่วยเหลือ เกื้อกูลกันเนาะระหว่างช้างควานช้างนะคะ เก็บขึ้นด้วยนะฝนมาแล้ว เก็บให้พ้น ชายคาบ้านด้วยลูก ต่อไปหนูเอามาเส้นนี้นะ เข้าทางนี้ ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จ เดี๋ยวมาดูพี่น้องคู่นี้กันดีกว่าทักทายอะไรกันเนาะไม่ได้เห็นหน้ากันนะคะ พอโดสู้ๆหน่อยพอโด พายุมาแล้ว แรงกายแรงใจ ถ่ายตา ไม่คะ โอ้โหพี่คิมไปเที่ยวไหนมาคะทำไมไม่ชวนหนูไปบ้างเลย ฮะ แต่หนูอยู่บ้านหนูได้กองทรายนะพี่คิมนะไหนดาวหนูอยู่บ้านหนูได้กองทรายค่ะพี่คิม หนูเล่นจนเหลือแค่นี้แล้วนะคะ โอ้คนนี้ตัวแดงนะคะไปทัวร์ป่ามา2 วันแล้วนะคะทัวร์ป่าทัวร์ทุ่งเนาะเป็นสาวบ้านทุ่งเต็มตัวนะคะเอ้ยรักพี่คิมค่ะ รักพี่ครีมนะคะ สองสาวนี้ช่วยอะไรคุณพ่อบ้างไหมนี่ฮะ ช่วยคุณพ่อไหมดาวน้องครีมช่วยพี่โดไหม นะคะก็ แรกนะคะขอบคุณทุกท่านนะ โอ้โอเคเลย นอนโชว์พี่ครีมเลยค่ะ หนูนอนโชว์พี่ครีมค่ะพี่ครีมนี่หนูนอนอย่างนี้ค่ะนุ่มๆสบายสบาย เหมือนจะช่วยนะคะตัวป่วน ยืนดูคุณพ่อคุณพี่ทำงานนะคะ คิดถึงกันเหรอลูก